สวัสดีค่ะ พบกับรุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ ดี บี แอล XLS นะคะ หล่อที่สุดในจักรวาลนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ หก สปีดเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะโอ้โหเหมาะกับการขับขี่ในประเทศไทยมากๆเลยนะคะ ขับได้ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะ ประหยัดด้วยนะคะ แล้วก็หล่อด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะคันนี้นะคะ คันนี้ยก สอง นิ้วขึ้นมานะ ต้องบอกก่อนว่าลุงอาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะรถยกมา สอง นิ้วใส่ยางใหญ่มานะคะ ยาง สองเจ็ดห้า มาใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะ แล้วก็แม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ใส่ชุดติ่งชุดแต่ง King Series มานะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเองทั้งหมดนะคะ ลูกค้าน่ารักมากนะคะ ลูกค้าเลือกเองนะคะอ่ะมาดูด้านหน้าก่อนนะคะ ชุดแต่ง King Series เนี่ยค่ะ คันนี้เราเห็นกันบ่อยแล้วนะคะ ก็ออกแนวแบบโทนแบบคลุมดำมาเลยอะนะคะ แล้วก็จะมีกิมมิคตรงนี้นะคะ ใส่สติกเกอร์นะคะ สีน้ำเงินสีแดงนะคะ ตัวนี้สามารถแกะออกได้นะ ถ้าสมมติลูกค้าแบบว่า เอ๊ะ อยากได้แบบดำล้วนๆเลยนะคะ แกะออกได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราติดเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็อยู่ทนอยู่นานอยู่นะคะอ่ะ ตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะคะ ใช้งานได้จริงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่กล้าจับเยอะนะคะ เพราะว่าเคลือบแก้วมานะคะอ่ะ ตัวด้านข้างไฟตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ เป็นไฟสีขาวแบบนี้นะคะ สังเกตดูนะคะ ฟอนต์ Ford ด้านหน้านะคะ จะมีความกว้างแบบนี้นะคะ กว้างไปด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็เห็นชัดอยู่นะคะในตัวอักษรนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านได้ ดำเงาได้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ บางคนก็ชอบแบบว่าดุดุไปเลยอย่างนี้ไปเลยนะคะ หรือว่าถ้ารถเป็นสีเทาดำนะคะ ส่วนมากเขาจะใส่เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะอ่ะอ่ะมาดูด้านข้าง ตัวนี้นะคะใส่เข้าไฟหน้าเข้ามานะคะ ไฟเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มีไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันนั่นเองนะคะ หล่อมากๆลำแสงสีขาวค่ะอ่ะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ไปไหนแล้ว นี่นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เหมือนกันนะคะของ Ford ทุกรุ่นนะคะ ที่มีไฟตัดหมอกเข้ามานะคะ เวลาการใช้งานนะคะ ตั้งพวงมาลัยตรงจะติดทั้งสองสองดวงนะคะ หากพวงมาลัยไปซ้ายนะคะ จะติดฝั่งซ้าย หักไปขวาจะติดฝั่งขวานะคะ ไฟตัดหมอกช่วยในเรื่องของการเวลาเราขับในที่มืดๆนะคะ เขาจะส่องทางด้านข้างตรงไหล่ทางให้เรานั่นเองนะคะ เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรก็จะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น แบตเตอรี่นะคะ เอ จี เอ็ม รับประกันให้ สอง ปีนั่นเองนะคะ แล้วก็พัดลมไฟฟ้านะคะ หน้าเครื่องเลยนะคะ แล้วก็มีการวางตำแหน่งห้องเครื่องที่กว้างนะคะ แล้วก็ขยายฐานล้อไปด้านนอกอีก ห้าสิบ มิลทำให้รถดูใหญ่มากๆนะคะ ดูตัวรถใหญ่มากเลยนะคะ ยางเป็น สองห้าห้า หมดแล้วนะคะ ก็ฝากระโปรงนะคะ เป็นทรง Power Dome นะคะ ตัวนี้ก็มี Aerodynamic นะคะ เพิ่มในเรื่องของการขับขี่ลู่ลมนั่นเองนะคะ ด้านข้างก็จะมี curve นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็สิ่งที่ Ford ให้มานะคะ เหนือจากค่ายอื่นเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ ก็ระบบ อาร์ โอ เอ็ม กันรถพลิกคว่ำนะคะ มีในทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มีมาตั้งแต่รุ่นตัวเริ่มต้นนะคะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้เราก็มีให้นะคะ แล้วก็มีระบบในเรื่องของการเขาเรียกว่า เชื่อมต่อนะคะผ่านมือถือนะคะ ระบบ Ford Pass นะคะ สั่งงานผ่านมือถือเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่ที่ Ford เราให้มานะคะ แล้วก็ Airbag เรามี หก ลูกนั่นเองนะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นในรุ่น หก speed นะคะ สี่ ประตูนะอ่ะหล่อมากนะคะ ด้านล่างเราก็มีห่วงลากจูงให้ หนึ่ง ห่วงนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะอ่าด้านหน้าเลยนะคะนะคะ นี่นะคะ ซุ้มล้อนะคะโอ้โหไม่กล้าจับเลยเงาวับเนาะอันนี้ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ สีดำเงานะคะ เงามากจริงๆนะคะอ่ะแล้วก็ ล้อแม็กนะคะก็อย่างที่ลุงบอกเลยนะคะลุงก็แนะนำลูกค้าเป็น สองเจ็ดห้า นะคะเพราะว่ามันจะได้ balance กันกับตัวซุ้มล้อนั่นเองนะคะเวลาเราเขาเรียกว่าใส่มานะคะบางคนแบบไม่อยากไม่อยาก สามสิบสาม ใส่ได้ไม่ใส่ได้นะคะมันจะล้นออกมานิดนึงนะคะอ่าตอนนี้ก็กำลังดีเลยนะคะเป็นยาง เอ ที นะคะ all terrain นะคะที่สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและก็ทางขรุขระนั่นเองนะคะลายแม็กนะคะเป็นลายมาเวลนะคะขอบสีอ่าเขาเรียกว่าสีสีดำทั้งหมดเลยนะคะเป็นสีดำด้านตัดกันกับตัวรถมากๆเลยนะคะแล้วก็ปีกนกค่ะใส่เพิ่มเข้ามานะคะเป็นปีกนก option นะคะใส่ลูกหมากกันโคลงนะคะแล้วก็ยกสองนิ้วนะคะใส่ก้อนยกเข้ามาเรียบร้อยเลยนะคะคราวนี้มีการตั้งศูนย์ของล้อให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะคะป่ะ ด้านข้างนะคะการตกแต่งนะคะก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะแล้วก็จะมีที่เขาเรียกว่า ระบายอากาศจากตัวห้องเครื่องเองค่ะมากระจกนะคะดูรถสูงมากเลยเนาะเราถึงแค่หูกระจกอะ อ่ะนะคะตรงตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะมีมาให้เรียบร้อยการตกแต่งเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะคะก็กระจกบานใหญ่ๆนะคะผู้หญิงขับในลุงขับเนี่ยคือชอบมากเพราะว่า มันเห็นข้างข้างล่างข้างข้างหลังอ่ะกว้างมากแล้วกระจกมันบานใหญ่นะคะถ้าเทียบกับค่ายอื่นของเราใหญ่มากนะคะอ่ะด้านล่างค่ะอะไรไม่รู้แหละเน้นใหญ่ไว้ก่อนนะคะเน้นแบบดีไว้ก่อนนะคะช่วงล่างถึกไว้ก่อนนะคะมันได้มาจากโรงงานค่ะทำความสะอาดง่ายเลยนะคะบอกเลยนะคะตัวนี้ก็เป็นร่องนะคะฉีดน้ำทำความสะอาดก็หมดแล้วนะคะฝุ่นอะไรออกหมดแล้วนะคะแล้วก็ประตูนะคะลุงใส่ข้อมือจับมาให้นะคะลูกค้าอยากได้ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะเป็นของ Ranger เลยนะคะแล้วก็ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะเป็นเซรามิกรอบคันค่ะบานหน้าหกสิบรอบคันแปดสิบนั่นเองนะคะแล้วก็กันสาดค่ะใส่มาให้เรียบร้อยเห็นไหมกันสาดนี่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าช่วยนะคะมีทั้งเขาเรียกว่า ติดแล้วยังไงก็หล่อนะคะแต่ว่านะคะเวลาฝนตกอะไรเงี้ยเวลาเราเปิดมามันก็จะกันรถกันเขาเรียกว่ากันฝนสาดเข้าไปแต่ถ้าเวลาเราใช้ความเร็วสูงนะคะหรือว่าขับแบบนี้มันจะมีเสียงนิดๆหน่อยๆนะนะคะนี่ต้องบอกลูกค้าไว้ก่อนมา ด้านหลังนะคะด้านหลังตัวนี้ใส่ข้อฝาถังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะปลดล็อกรถปุ๊บนะคะเติมได้เลยนะคะเปิดน้ำมันเอ้ยเปิดฝาถังเติมน้ำมันได้เลยนะคะเติม บี เจ็ด นะคะเติมดีเซลนะแล้วก็นี่นะคะ signature อยู่ตรงนี้โอ้โหนะคะ Outlander นะคะของเขาเรียกว่าอะไรนะ roll bar นะคะ sport bar ของ Outlander นะคะยาวถึงท้ายเข้ากับตัวรถมากๆนะคะนี่นะคะใส่ช่องตรงนี้เลยนะคะยาวมากเลยนะคะมีไฟสปอตไลท์แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะมีตีโลโก้ Outlander ไปที่สปอร์ตด้วยนะคะอ่าหล่อมากนะคะช่วงช่วงล่างลุงลืมบอกไปนะคะในรุ่นของตัวสปอร์ตต้องบอกก่อนว่าช่วงล่างเขาเป็น โช้ค สองจุดศูนย์ monotube ขึ้นไปแล้วนะคะการขับขี่เออเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวกดก่อน กดก่อน มึงพี่